โย่เดบัสซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม YEAGER นะฮะท่านผู้ชมนะเกม YEAGER เนี่ยคล้ายๆเกมแนว Monster Hunter เลยนะ ฮะท่านผู้ชมนะแต่
Slide the left joystick to move.
เล่นบนมือถือนะครับ ก็วันนี้เนี่ยพีซก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะอือ ว้ายอันนี้เป็นแบบทดลองเล่นนะครับท่านผู้ชมนะ นี่มันให้ฝึกเล่นนะครับ เยดเดิน
Slide on a blank space to adjust.
โอเค ฟันดาบได้ด้วยคนดูก็คล้ายๆ Monster Hunter เลยคนดูนะนี่อันนี้เป็นป้องกัน เอด combo ว่ะ เอาวะเอา วะไปดิ
Tap the lock on button to keep the beast at the center.
โอเค อันนี้เป็น lock on นะ ฮะ
Tap the
Tap the weapon ฟันนะฮะ lock on ก่อนนะครับ สลับได้ครับ สวย
Observe the beast's move.
อันนี้เป็น เป็น dash นะฮะ หัว ไม่ให้เราหลบครับ dash หลบเออ เฮ้ย เฮ้ยจะ เฮ้ยอย่า อ๋อไม่ให้เราไปฝั่งนู้น <laughs> กูกิ้งตั้งนานเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า ก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็เป็น cutscene นะครับเย็ด อืมผมว่าน่าจะได้เจอบอสป่ะ มาจริงๆด้วย บอสมาแล้ว ว้า มาเฮียสู้เลยดีกว่าแป๊บนึงคนดูขอปั๊บวิธีขี้โกงก่อนนะครับคนดูนะพี่เอา trigger มาใช้พี่เล่นผ่าน Snapdragon แปดแปดแปดนะครับท่านผู้ชมนะเป็นมือถือ Lenovo Duo สองนะครับ Legion Duo สองนะครับ แรมสิบหกกิกนะครับมาดิ เออเอาดิ วู้ฟัน อืมอืมแถบเลือดมันเยอะนะครับคนดูนะ วู้หลบได้ เฮ้ยเอาดิมาดิ มาดิครับน้อง ฟันฟันฟันเอ้ยหลบ หลบเฮ้ยจะพ่อ เฮ้ยมันไม่มี stamina นี่หว่าเราเวลาเรา dash แต่คนดู มาดิ วกก่อนเลยตอนเนี้ย ไม่ต้องแหกปาก เลยนะน้องอ้าวเฮ้ยหลบไปจะโอ้ยเฮียกิ้งไปโดน อืมอืมอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวมันเลยจะตายอ่ะกรีดเป็นตุ๊ดแล้วนะเนี่ยเมื่อไรเธอจะตายว้าย มันกรีดคืนว่ะคนดูกรีดทำไมวะทำไมต้องกรีด มาดิ ว้าวโอ๊ยโอ้หลบไม่ได้ อืม พอจะ เฮ้ยหลบก่อนครับ นี่มัน lock on อยู่นะครับ เฮ้ยผมว่าเม็ดท่าไม่ดีแล้ว skill นี้สวย ไปแล้วครับฟัน ฟันไม่โดน จุกจุกนี่เออ ว้านี่แก แต่ฉันไม่เดินเข้าไปก็อัดแกไม่ได้นะสินี่แน่ดาบบินอืม ดาบบินเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ อ้ว ไอ้เหี้ยกูไปเป็นนักบ้านดีกว่าคนดู ลาจะเบลอ
Wake up! Hey, wake up!
ตื่นได้แล้ว ตื่น
It's me, Hila.
นี่ฉัน เองฮีล่า
How could you be sleeping here? Are you all right?
ได้ยินฉันหรือเปล่าเป็นอะไรไหม
That dream again?
เมื่อกี้นี่ฝันเหรออ้าวไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่ฝันไปเหรอคนดู
Anything of your dream.
โอ้ ไม่น่าจะเป็นความฝันนะ
Don't worry about that. You're gonna need your wits about you.
อันนี้เป็น cutscene นะฮะคนดูนะ
After all, today is the day of the trial.
มาวันนี้ฉันจะสอนอะไร
Let's get going.
บางอย่าง
I don't want to be late.
ไปกันเถอะเดี๋ยวจะช้าก่อนนะ
Hurry! Over here!
โฮรี่ตรงนี้เอง
The time has come, warriors.
และเวลานี้นะ ครับ
The only way for you to become true hunters.
ยินดีจริงๆนะที่
I'm confident that you are well prepared.
พวกนายได้เป็น นักล่าตัวจริง
Now,
ตอน นี้
tell me your names.
บอกฉันสิว่านายชื่ออะไรคอปเปอร์
Celtic.
เคลทิส
And you, what's
และคุณล่ะชื่ออะไร นี่วู้ฮู้แม่งเอ้ย cutscene มาโคตรเท่ให้ตั้งชื่อ เยส พอดีผมก็แบบว่าชื่อว่า BIGCOKE นะครับ พี่เป็นคนแบบแปลกประหลาดพี่ชอบเล่นคนดำว่ะไม่รู้เป็นอะไรคนผิวสีต้องพูดอย่างนี้คนผิวสีนะครับ เอาทรงนี้ดีกว่านี้ skinhead skinhead motherfucker อันนี้ดีกว่า ไม่มีอะไรมากครับตั้งชื่อต่อเลย ตั้งชื่อครับ บิ๊กโกบิ๊กโก confirm เยสเบลอามาคนดู ถึงน่าจะมืดไปหน่อย
Very well. May these names become the pride of Spider
เยี่ยม มากๆเลยชื่อนายยินดีต้อนรับเลยนะ สู่วีเดียน
Before you leave, choose a weapon and receive your final
หลังจากนี้แล้วก็ไปเลือกอาวุธของนายแล้วก็เข้าไปซ้อมซะ เยส อุ้ยเกมมันมีระบบโค้งระบบ quest แบบ เหมือนเล่นอยู่บนฮันเหมือนเล่น Hunter Monster Hunter เลยว่ะคนดูนะนี่ทำไมผมปรับแสงหน้าจอไม่ได้วะ จอเป็นไรวะปรับไม่ได้ครับคนดูเกมไม่รู้เป็นหาอะไร เกมมันให้คุย quest ฮะ รับ quest ครับเรียบร้อย level up ครับ อ่าทีนี้มันให้เราติ๊กไปนะครับ อืม อันนี้เป็นอาวุธของเรานะฮะ โอเคให้เรียนรู้ training ไม่ไม่ไม่ต้องอะไรหรอกมึงยิบมึงมาเลยดีกว่า confirm eliminated โอเค quest ฮะ เดี๋ยวเราขออนุญาตปรับก่อนนะครับ คนดูนะ ปรับเอ่อกราฟิกก่อนนะครับ แม่งปรับตรงไหนวะ มอตรงนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่มอตรงนี้ เฮ้ยหรือว่าใช่วะ System Setting อ๋อ นี่ไง โอเค อันนี้ภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็น System ภายใน แล้วก็อู้อันนี้ผมปรับภาพสุดแล้วนี่ว่า คนดูดูดิ สุดทุกอย่างเลยนะครับ โอเค High Frame Rate On โอเค Ultimate ทุกอย่างนะครับ อืม นั่นแหละ ถือว่าสุดแล้วนะครับ คนดูนะ มันให้เราไป quest ตรงนี้ครับ มันจะมีให้เลือกเห็นไหม เลือกเดินไปคุย อืม อุ้ยคนเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ คนดูนะ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ โอเค มันให้ทำ quest อะไร นี่อะไรอะ เอาเอาไลค์ไปเลยกัน แม่ให้รีวิวด้วย มีให้รีวิวด้วย โอเคอะ เอาไปสุดเลยเอา submit โอเค thank you boy แม่โฆษณาด้วย <laughs> มีโฆษณาด้วยนะครับ พี่ขอปรับแสงจอก่อน skip เลยครับ ไม่ดูครับท่านผู้ชมนะ มันจะมี cutscene ให้เราดูด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากหรอก เฮ้ย น่าจะมี combo combo ด้วยคนดู มันให้ตามไปครับ ตัวนี้ตามไป มาดิ อืม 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 วู้ฮู้ไปต่อฮะ นี่มันจะมี map ให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะโอ้ map ถือว่าใหญ่นะครับ คนดูนะ คือ Snapdragon มันเล่นได้ลื่นๆอยู่แล้วคนดูนะครับ ก็พี่ก็แนะนำนะครับ เป็น Lenovo Legion สอง Pro นะครับ เพราะมันมีพัดลม อ่า Turbo Fan สองตัวนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องไปติดอะไรเสริมเลย ซื้อมาก็เล่นได้แบบง่ายๆ สบายๆนะครับ ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ โอ้โรยสลิง นี่ไงยาฮูเฮ้ย นี่แกเออฮะจะไปไหนล่ะ มันจะจะแหกปากเยอะ เอาโดนแดกฮะโอ้โนเจอกบยักษ์ครับคนดู กบผสมเต่า เยเช่ผสมข้ามสายพันธุ์ มาดิครับ เอ้ย เอาดิ วู้ฮู้หลบได้ครับ อย่ามา อืม กด lock on ก่อน lock on lock on เอ้ย lock on ฮะ มาดิ เกมภาพสวยมากเลยนะคนดูนะ ปรับสุดเลยนะเนี่ย มันมันเข้าไม่แรงเหมือนเมื่อกี้เลยวะ เฮ้ย กูไปกดโดนแรง system เอ้ย อืม อืม เพราะผมว่าเราต้อง ต้องเล่นอย่างระวังนะฮะ มันให้เรา มันให้เราฆ่าไอ้กบยักษ์ตัวนี้นะครับ มาดิ เออ อืม พลังปาก พลังปาก เฮ้ย เกือบหลบไม่ทัน เฮ้ย โอ้โห เกือบหลบไม่ทัน
The beast part has been damaged.
อืมอืม อืม damage เต็มครับ ulti อืม อืม
The beast has fallen.
เฮ้ย เมื่อกี้นี่มันไปกดโดนอะไรนักหนาหมาหืม เฮ้ย ท่านผู้ชม ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว เอ้ย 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 ต้องฟันด้านหน้านี่มาถึงจะเข้าแรง เฮ้ย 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 คนดูมันจะตายละ บอสมันจะตายละ ได้ ต้องฟันด้านหน้าครับ ถึงจะเข้า โอ้โห โอ้โห มันไถวะมันไถ มึงไถเหรอ ไถเหรอ มีตำรวจเท่านั้นที่ไถกูได้ อืม หลบครับ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันนวดเรา เนี่ยถ้าฟันด้านข้างมันเข้านิดเดียวอ่ะ ไปไหนล่ะเฮ้ย เฮ้ย skill ได้คนดูนี่เนี่ย อืม อืม
The beast part has been damaged.
อืม อืม โอ้ผมโดนติดมึนมาผมโดนติดมึน อืม อืม
The beast has fallen.
อืม มันล้มมันล้มมันล้มล้ม เอา เอา มันขึ้นอะไรมาเนี่ย โอ้ยเกมเนี่ยเนาะมันขึ้นมาให้กดอะไรนักหน้าวะโอ้ อืมร่วง บักปอบเอ้
That was a huge one!
ย โอ้นายเก่งมากเลย วู้ฮู้ บึ้งจะทำอะไร <laughs>
Yes!
เก่งมากเลย
Trial is complete. You are now a full-fledged hunter.
อ่ะ นี่เป็น ของรางวัลของนาย ทำให้นายเก่งขึ้น โดยไม่ต้องไปเติมทรูนะ
Yeah!
<laughs> เย้เก่งมากเลย
Yeah.
เนี่ยกูจะดีใจแรงหนาวะ เย้ Well done victory โอ้ท่านผู้ชมถือว่าสนุกอยู่นะ เพลิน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  เพลินเพลินริมสระ
This is a grand hunting event, my dear children.
เอ้ ย
Many of
skip ครับ ไม่ดู มันจะเป็นแบบ cutscene อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคนดูนะให้เราได้แบบเสพเนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมแบบเป็นคนไม่ชอบเสพเนื้อเรื่องอะผมจะเสพเนื้ออย่างเดียว <laughs> มา นี่ครับ มันให้ทำอะไรต่อ ระบบมีเยอะแยะเลยนะครับคนดูนั้นเราสามารถที่จะกดเจ้าตัว map แล้วก็ดูได้นะครับ ว่าเราจะไปไหนต่อไหนนะครับ เห็นไหมซูมดูได้นะครับ อืม very good ผมอยากรู้อย่างเดียวคือ เอ่อ ต้องปรับปุ่ม Y trigger อะไรตรงไหน เออเราปรับไปแล้วนี่มาคนดู เดี๋ยวเราไป quest กันนะฮะท่านผู้ชมนะ ติ๊กที่ quest ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมมันจะ track ได้นะ ติ๊กที่ quest แล้วก็กดคำว่า track นะฮะท่านผู้ชมนะ เพื่อที่จะ mark จุดที่เราต้องไปนะครับ ใช่โอ้คนเล่นเยอะอยู่นะคนดูนะ นี่ ผมอยากใช้นี่ว่ะ ใช้ค้อนอ่ะ ไม่อยากใช้ดาบอ่ะคนดู
Before it was discovered
น่าจะเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เราข้าม ข้ามพวกเนื้อเรื่องไปเลย ทำ quest อย่างเดียวครับ ไป คุยครับ เย่ได้รับอะไรมาวะ Unlocked อืม ไปดูในมอ อันนี้ Enchant นะฮะ เฮ้ย อัปเกรดได้ด้วย เราสามารถอัปเกรดทุกอย่างได้นะครับคุณดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเราอัปเกรด เยสเวลห้าตันเลยว่ะ อีก Enchant Level Max quest สองครับ แท็กต่อ ไป นี่มอ Enchanted อ๋อ เราสามารถอัพอันอื่นได้ด้วยนะครับ เรามีอัญมณีเท่าไหร่สอง อัพตันเวลห้าก็ได้ เออ ไม่เป็นไรหรอก คนดูนะ เอาแค่นี้ก่อน พอก่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะครับ ตรงนู้น เปิดเสียงนี่ นี่กูเปิดเสียงสุดแล้วนะนี่คนดู เสียงในเกมมันเบานะครับ อืม โอเค ไปแท็กต่อครับ let's go พี่อันนี้พี่ลงแบบ เอ พี เค นะครับ ลง store นอกนะครับ เพราะว่า ใน store มันยังไม่เปิดให้ลงนะ คนดูนะ ก็กดลิงก์ที่พี่ทิ้งได้ไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปแล้วก็โหลดมาแล้วก็แตกไฟล์ลงได้เลยครับ ในมือถือนะ มา เราลองเข้าไปโหมดนี้นะครับ เยลู โอเคมันให้เราสำรวจครับ กดสำรวจ อืม ไป ผมว่ามุมกล้องมันมันกว้างไปว่ะ คนดูนะขอมันปรับได้ไหมวะ มุมกล้องแป๊บนึงนะ เอ่อ distance far ไม่ได้ ตรงไหนวะ quality ไม่ได้คนดู มันปรับให้มุมกล้องมันเข้ามากระชั้นชิดกว่านี้ไม่ได้วะ ปรับได้วะ ใครทำเป็นบ้าง เนี่ยพี่หาอยู่มันไม่มีเลยวะ Quick Chat ไม่เกี่ยว Control ปา อืม ไม่ได้คนดู อืม น่าจะได้ประมาณนี้มันมันมันปรับความกว้างของจอได้ประมาณนี้แหละครับ สำรวจ ไปตลอดทาง ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เฮ้ย มีโรยสลิงลงด้วย อันนี้มันยังมันยังถือว่าปิงอยู่นะครับคุณดูนะ อืม มันสามารถทดลองเล่นได้แค่ครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงนี่ประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับต่อต่อ ไอ ดี ต่อคนนะครับ หมดเลยกูกดล็อกก่อนนะครับกดล็อก เห็นไหมมันจะล็อก ตัวที่เราต้องการโจมตี นี่อย่างนี้ อืม ถือว่าแรงอยู่นะ ไป ล็อกครับอืมมันให้ค่าเจ้าตัวไอ หมายักษ์ตัวนี้ สวย แค่เนี้ย เยดเค จบแล้วหรือ อันใหญ่ยะ ว้าว โคตึงโคตึง เย็ด โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Yeager นะครับเป็นเกมแนว Monster Hunter ล่าแย้นะครับล่าไดโนเสาร์ล่าเอ่อเขาเรียกนะ monster นะครับในโลกแฟนตาซีนะท่านผู้ชมนะก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับเป็นเกมมือถืออีกหนึ่งเกมที่น่ามีติดเครื่องแล้วก็น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นี่เอาจริงมันเป็นเกมสำหรับ สองพันยี่สิบสองเนี่ยคนดูนะก็เกมนี้เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่สนุกมากๆนะครับผมลองเล่นแค่แป๊บเดียวก็เออเฮ้ยมันก็รู้สึกเพลินๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อได้รับชมคลิปเกี่ยวกับเกมมือถือต่อไปด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับวันนี้พี่โค้กขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมเจอกันจ้า